โอเคครับ ปัญหาตรงนี้ก็เจออยู่5เส้นนะครับ แสดงว่าต้องต่อ ตรงไหนสักจุดนะครับเดี๋ยวไม่รู้ว่าจุดไหนเหมือนกัน เดี๋ยวคงจะมองดูด้านหลังแล้วกัน ด้านหลังแล้วกันเดี๋ยว แชร์แกะไล่โดนตามรางนะครับ ไม่รู้ว่าต่อจุดไหนนะครับ แกะดูแถวนี้กัน ตรงนี้มี3เส้น รางนี้นะฮะ ว่าต่อไปข้างในหรือต่อข้างนอกเลย ต้องแกะดูตรง ฝาครอบนี่ออกก่อนนะ โอเคครับแกะตรงนี้ เจอ5เส้นแสดงว่าต้องต่อแถวนี้ ทางลงนี่แน่นอน โอเค เจอแล้วรอยต่อ รอยต่อก็แน่นนะ แน่นนะตัวนี้ งั้นต้องดูตรงกล่องไอ้ตรง เบเกอร์นะครับ โอเคจะแมวพันผ้าเทป เก็บสายกลับก่อนนะครับเพราะว่าต้องหารอยที่มีกลิ่นไหม้นะครับ ก็คือสายไฟละลายนั่นเองนะฮะ ดูว่าจุดไหนกันแน่ โอเคครับเดี๋ยวไปไล่ดูข้างในอีกทีนะตรงนี้จุดต่อแล้วปกตินะครับจุดนี้ โอเค สุดท้ายต้องดูจุดนี้แล้วนะครับ ตรงใต้ไม้เนี่ยนะครับ เบเกอร์เนี่ยแงะดูแล้ว โอเคครับตัวนี้ก็ต้องง้างดูเลย ก็ไม่มีรอยต่อนะตรงนี้ ด้านในก็ดูดี ต้องดู ปัญหาสายละลายหรือว่าจิ้งจกเข้าไปในแอร์ ดูแล้วไม่มีนะครับเดี๋ยว ตอนนี้รอยต่ออะไรก็ไม่มีสายละลาย ไม่เจออีกเดี๋ยวแกะดูตรงคอยแอร์นะครับ โอเคครับตอนนี้ใช่ไหมก็รื้อ บอร์ดคอยเย็นดูนะครับ ว่ามีจิ้งจกอะไรเข้าในแอร์หรือเปล่า ก็ไม่มีนะครับ สายนี้ก็เบลเลอร์เลย จะเป็นตรงที่สายบาด ตรงรางเนี่ย เมนก็สาย4เลยนะ ตรงนี้ ที่ปิดเบรกเกอร์แอร์ได้ไหมตรงนั้น มีเขียนว่าเบรกเกอร์แอร์ไหม
มันต้องเดาออก
โอเค
ผมซ่อมทั้งใหญ่เลยก็ได้
เอาไหมตัวเล็กก็ได้นะลองสับทีละตัวก็ได้ครับ เดี๋ยวช่างวัดให้อ่ะ ลองปิดดูครับ ไม่มีเขียนไว้แอร์หรอครับ ลองปิดตัวเล็กดูก่อนครับ ไม่ติดไอ ติดอยู่ครับ ติดอยู่ครับ ครับ ติดอยู่ครับ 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 ลองปิดตัวใหญ่ดูครับ ไม่ดับครับ ตัวเนี้ย ตัวนี้ตัวไหนครับ ไฟดับหมดเลย หรือว่าจะตรงนี้เนี่ย
น่าจะใช่
ตรงนี้มันไม่น่าใช้สายละลายนะ สายครีมรอยครีมกดนะ ไหนๆแล้วแกะดูก่อนนะครับ ช่างก็ดูจนหมดแล้วนะ มันไม่เป็นอาการนะ สายก็สายสี่เลยนะ
มันถือไฟใช่ไหม
ครับวานนะ ถ่ายด้วยสองด้วยครับ โอ้ดีสายมันจะแข็งหน่อย นี่มันออกสายสี่นี่แต่นั้นมัน 2.5 ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ตรงนี้เมนสายสี่เลย นะ ทางออกนี่ก็สายสี่นี่ เดี๋ยวนะตรงนี้มันสาย 2.5 เนี่ยแสดงว่าต่อข้างนอกเนี่ย เดี๋ยวนะ ทางสายนี่
เป็นสีขาวข้างล่างป่ะครับ
ใช่ โอ้มีรอยต่อข้างนอกนี่มันสาย 2.5 เพราะตรงนี้มันสาย4 นี่รางโดนกดอยู่ด้วยนะ สกัดรางตัวนี้ก่อนนะ โอเคเดี๋ยวไล่สาย จุดนี้นะครับ ตัวนี้เหมือนสายสีนะ ออกมานี่นะครับ ต่อไปแถวนี้หรือเปล่านะครับ พันเทปเทาขาวเดิมอยู่เดี๋ยวดูกัน เราผ่าแกะดูก่อนนะครับ นี่นะ มองไม่ค่อยเห็น มาอยู่แถวนี้ครับเนี่ย ติดอยู่กับท่อน้ำนะครับ แล้วก็สายไฟนี่จะเปียกน้ำด้วยนะครับท่อน้ำทิ้งเนี่ย ว่าแล้วมีกลิ่นไหม้มันจะอาร์คนะครับ ก็ต่อหลบไว้อย่างดีเลย มันเพื่อความสวยงามนะแต่ว่า พอมันเปียกน้ำมันก็จะเป็นอันตรายนี่นะครับ จะมีกลิ่นไหม้นะครับเนี่ยใช่เลยนะครับสายไฟโดนน้ำนะครับ ท่อน้ำทิ้งแอร์นี่แหละมันมีความเย็นออกมา ต่อหลบไว้อย่างดีเลยมอง ดูแทบไม่รู้เรื่อง
เลยทั้งบ้านเลย
สุดท้ายต้องหาทั้งบ้านนะครับหาว่าช่างแมวไม่ใช่คนเดินสาย จริงต่อไปข้างนอกไม่ไกลน้ำก็ได้นะครับต่อ ก็คือพยายามต่อไม่ให้สายเปียกน้ำสายไฟเปียกน้ำแล้วจะมีปัญหา
เอาผ้าไหม
เดี๋ยวนะครับ เนี่ย ไปต่อหลบกันอยู่
เผื่อพี่จะใช้
โอเคนี่สองจุดนี้นะครับ ช่วยแกะดูกัน มีกลิ่นไหม้น่าจะใช่นะครับเพราะว่า น้ำเป็นสื่อไฟได้ อันนี้ต่อคงไม่นั่นแหละเอาต่อไปข้างนอกนะครับไม่ให้โดนน้ำนะครับ คงไม่ต้องสวยหรูมาก เปียกน้ำมันจะอาร์คเดี๋ยวเขาแกะดูกัน เดี๋ยวไฟไหม้บ้านนะครับผม โอเคครับนี่เจอแล้วนะครับ จุดนี้ก็คือสายนี่ฮะสีดำ สายลายนะครับตัวนี้ นี่นะออกมานี่นี่สาย4นี่สาย 2.5 นะครับ ดีนะช่างแมวสังเกตสายไฟออกอยู่ หรือ 2.5 2.5 นี่แหละแต่มองว่ามันแข็งต่างกันนะครับสาย นี่นะฮะเนี่ยมันโดนน้ำแล้วมันจะเป็นออกไซด์นะครับสีเขียวๆนะครับ ทำให้ไฟบางทีไฟมันถ้าเปียกน้ำมันวิ่งหากันได้นะไฟนิวตันไหลนิวตันเนี่ย จะเกิดการ spark นะครับ ก็วิ่งหากันเพราะระยะมันแค่ประมาณ20เซนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เวลาแอร์เย็นจัดๆมันก็จะมีความ ท่อตรงนี้ก็จะมีความเย็นออกมา ก็เลยเกิดความชื้นนะครับ หรือว่าฝนตกสาดมาหรือเปล่าตรงนี้ไม่แน่ใจ แต่ดูแล้วน่าจะความเย็นจากท่อมากกว่านะครับ
ไม่น่าจะลอยมาได้
เดี๋ยวช่างแมวก็จะตัดต่อแล้วก็ เอาไว้ข้างนอกนะครับ ไม่ต้องเก็บสวยงามนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันโดนรอยต่อมันโดนน้ำนะครับ ไม่ให้โดนน้ำก็โอเคแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวขอใช้คีมตัด คัตเตอร์ตัดต่อแป๊บนึงนะครับ ไม่สะดวกมือเดียว กว่าจะหาสาเหตุได้นะครับ นี่ต้องหานะอาการนี้อันตราย สามารถทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรหรือไฟไหม้บ้านได้นะครับ ระวังกันด้วยนะครับ ช่างแอร์ สรุปช่างแมวมองถูกนะครับ สาย ออกไป 2.5 นะครับ สายนี้เป็นสาย 4 มิลนะครับ จะขนาดความแข็งจะต่างกันอยู่นะครับ แสดงว่าสายตามองไม่พลาดนะครับ 2.5 กับ 4โอเคครับ แมวก็ต่อ ไว้นี่เลยครับ ห้ามแนบกับท่อน้ำนะครับ ต่อไว้ข้างนอกเลยนะ จะได้ไม่เปียกน้ำนะครับ ไม่สวยไม่เป็นไร แต่ปลอดภัยนะครับ โอเค ก็จะเจอสาเหตุนะฮะ ก็ต้องไล่กันอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามีกลิ่นไหม้นี่อันตราย โอเค เดี๋ยวขอต่อตรงนี้กลับไปกัน เดี๋ยวประกอบเปิดแอร์นะฮะ จะได้สบายใจ ทั้งช่างทั้งเจ้าของบ้านนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ นี่ก็ เปิดเบรกเกอร์ โอเค ไม่น่ามีปัญหาอะไรละคราวนี้ เจอสาเหตุแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เปิดแอร์ครับ โอเค ใช้ได้ โอเคครับ ยังไงก็เวลาเปลี่ยนแอร์ก็พยายามเดินสายใหม่นะครับ จากคอยล์ร้อนนะครับ มาที่ตัวเบรกเกอร์เลยนะครับ จะดีกว่านะครับ ตัดปัญหาเรื่องสายไฟมีปัญหา นะครับ โอเค ยังไงก็ช่วยกดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ หวังว่าช่างแมวจะช่วยได้นะครับ อาการคือเปิดติดบ้างไม่ติดบ้าง แล้วก็ เปิดใช้งานมีกลิ่นไหม้นะครับ ยังไงก็ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับที่รับชมงาน